ชื่อพื้นเมือง ถั่วผีเสื้อ ชื่อวิทยาศาสตร์ เซนโทรซีมา พิวเบสซินเบน ชื่อวงศ์ ฟาบาซีอี ลักษณะวิสัย ไม้เลื้อย ลักษณะเด่นของพืช บริเวณข้อลำต้นประกอบด้วยก้านใบหลัก ทรงกลม บนก้านใบหลักมีใบย่อยสามใบ ใบย่อยตรงกลางมีขนาดใหญ่กว่าใบย่อยด้านข้าง ใบมีหูใบเป็นแผ่นเล็กๆ ใบมีรูปไข่ ค่อนข้างยาวและแคบ ปลายใบมนหรือเรียวแหลม และค่อยๆแผ่กว้างออกจากฐานใบ แผ่นใบมีสีเขียวเข้ม เป็นมัน มีขนปกคลุม และค่อนข้างหยาบเหนียว ออกดอกเป็นช่อบริเวณมุมใบ จัดเป็นดอกสมบูรณ์เพศ ผสมเกสรได้ในดอกเดียวกัน แต่ละช่อมีดอกย่อย สามถึงห้า ดอก ดอกย่อยมีลักษณะคล้ายกับดอกอัญชัน แต่จะมีสีขาวอมม่วงหรือม่วงอ่อน ซึ่งอ่อนกว่าดอกอัญชันที่มีสีม่วงเข้มหรือน้ำเงินอมม่วง บริเวณที่พบ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติในมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต